สวัสดีครับ คุณนิสาสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ เสียงเขียดบอ <laughs> เสียงพัดลมมั้ง โอ้นี่นะโอ้โหนึกคนนิสา <laughs> ยี่อืดยี่อืด ฟ้าใสดีจ้าฟ้าใสดีจ้า ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะ ป้าอืด ฟ้าใสนะเป็นรุ่นน้องนะจ๊ะนะจ๊ะ แลน้ำเนื้อกินดีจ้า นิสาทักทาย ทักทายฟ้าใสสวัสดีจ้าพี่นีน่า ฟ้าใสว่า ยิ้ม สวัสดีครับพี่สุรศาสตร์ เสียงโสมขอบคุณมากนะครับ ไอชานสวัสดีครับไอชานสวัสดีครับเสียงยังสะท้อนอยู่ไหม อ้าวเหรอฟ้าจ้านี่น่าวะ เพื่อนนี้ให้ ไอชานว่านะครับ สวัสดีจ้าพี่สุรชาติฟ้าใสทักทายนะครับสุรชาติสวัสดีค่ะนี่น่าทักทายนะครับอ้อยสวัสดีน้องสาวไอซานทักทายเพื่อนชาญไข่เน่า นี่น่าว่านะครับสวัสดีครับพี่ชาญฟ้าใสทักทายไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ที่รักดีจ้า อย่าแอบอย่าแอบที่รักอย่าแอบออกมาเร็ว ออกมาคุยกันเร็ว สุรชาติสวัสดีครับผมไอชานว่า มาบโดนเด้อพี่น้องเด้อบโดนเด้อ นกปุกดีจ้า ป้าอืดทักทายปุกลุกไปนะจ้า พี่กวนพะเยา แม้แม้แม้มาไม่ทักเขาเลยนะที่รักทักคนอื่นเฉยเลย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ พี่นีน่าครับปลุกลูกทักทายนะครับพ่อชดพูดไม่พูดเพื่อนนีน่าผู้ให้ <laughs> ไอชาติว่านะครับที่รักที่รักจ้าที่รักจ๋า โอ้ยเมื่อยฟาวหลายเพราะว่า <laughs> สวัสดีจ้าป้าป้าสุดาสวัสดีจ้า ข้าวเปลือกสวัสดีน้องสาวไอ้ซาลวานะครับสวัสดีครับพี่ปุ๊กภาษาว่า ย่านบ่ทานป้าว่าพี่สุดาค่ะปุ๊กลูกทักทายไป มาไม่นานเด้อไผมาท่านกับท่านมาบ่ท่านกับ โลกปะเด้จะบอกใคร ทุนหัวเดี๋ยวฉีดยาให้ก็หายไอ้ซาดว่าฟ้าใสค่ะปุ๊กลูกทักทาย สุดายิ้มจุบุจุบุให้ไอ้ซาน ให้ลุงชาตินะครับป้าโซดาจุบุจุบุให้ ปุ๊กจ้า โซดาว่า สวัสดีครับพี่โซดาฟ้าใสทักทายชาญ <laughs> ทำตาโต ใส่ไอ้ซานเลยนะครับพี่โซดา ยายอื่นทักทายไปนะครับ วันนี้ก็มาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านและเพื่อนสนิทมิตรสหายทุกท่านนะครับที่ช่วยผลักดัน ให้บ่าวชนมาถึง ฝั่งฝันนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ บ่าวชน มาถึงฝั่งฝันในมื้อนี้นะครับพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาทักทาย ชาญดูโทรศัพท์ยังสุดาว่านี่น่าจ้าสุดาทักทายนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ซอยผลักดันให้บ่าวส้นคนเกษตรมาถึง ฝั่งได้นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับ ก็ขอขอบคุณในน้ำจิตมิตรน้ำใจนะครับ ที่มีให้มาโดยตลอดนะครับ ต่อไปก็จะก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงนะครับ และนำแนวกินดีจ้าโซดาทักทายฟ้าใสนะครับเดี๋ยวก่อนทุนหัว ลุงชาญว่าพี่โซดานี่นะว่า ข้าแต่เลาะเด้อเห็นบอเห็นบอลุงชาญป้าโซดา ป้าโซดาโกรธเลยเด้อแต่หนาจึงคืงเลยเห็นบอลุงชาญนอนฟังเด้อไอ้ส้นจ้านี่นะ ขอบใจมากนะจ๊ะแจ้งข่าวดีอะไรคะ อย่าพักว่าเอาปลูกอ้อยน้ำเขาอยู่ตี เพิ่งสวัสดีจ้ายายเพิ่งแอดมินนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ พักนี่น่าว่าไม่ใช่ชาวไร่อ้อยแต่อยากรู้ <laughs> เฮ้ยปั่นหูจักเว้ย เว้าหลัดเลยเพื่อนนีน่าผู้ให้จกในเพื่อนไอ้ซาดว่านะครับ ผ่านแล้ว ตีคือเร็วแท้ยินดีนำเด้อจ้า <laughs> ป้าผ่านมาหลาย หลายมือแล้วจะครบสิบเหรียญแล้วโซดา <laughs> นี่น่าจ้า ผักว่าผักจ้าโซดาว่าที่รักผักมาแล้วขอจกแด ถ้าหากมี เอฟ ซี สาวไร่อ้อยเข้ามาทัก เข้ามาถามจะบอก พี่พัก ปลุกลูกว่าพี่ตำรวจพี่โซดาพักว่าทักทายคือเก่งแท้น้อง <laughs> เคย บ่เก่งหลากได้ย้อนให้ย้อนเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่คอยสนับสนุนเป็นแรงเชียร์แรงใจให้นะครับแล้วก็ซอยผลักดันมาโดยตลอดนะครับน้องปุ๊กจ้า ผักว่าบนนี้ไปจก เฮือนอื่นบ่ พี่ชาน ห่วยห่วยจกทุกบ้านเลยบ่พี่ชานปุกลูกว่าสวัสดีจ้าพี่พักภาษาทักทายไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับในนำจิตมิตรไมตรี ที่มีต่อบ่าวซนนะครับบ่มีหยังสิตอบแทนนะครับมีแต่คำว่าขอบคุณขอบใจ เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ช่วยผลักดัน ดูแล take care นะครับ support ให้บ่าวซนมาถึง นี่ได้นะครับเป็นบ้านที่สองนะครับเป็นบ้านหลังที่สอง ที่ ขึ้นมานะครับ ขอขอบคุณ มีโคบ่ถามแน่พี่น้องที่เข้ามามีโคบ่เพราะว่าบ่ได้เปิดเด้ ไลฟ์สดนี้ไม่ได้เปิดโคนะ มีไหม จกเพื่อนนี่นะนี่ละไอ้ซานว่าแนวกินกินน้ำแหน่ผักว่า <laughs> คักคือหยังนี่ปุ๊กเพื่อนชานคักหลาย นี่นาว่าน้องปุ๊กพี่ชินละชานน่ะโซดาว่า ได้จกผักเพื่อนนี่นะพอใจแล้วบุนี่ไอ้ซานว่า ป้าติ๋มดีครับป้าติ๋มป้าติ๋มขอบคุณครับ ดีจ้าคนรอป้าติ๋มว่าขอบคุณมากนะครับป้าติ๋มครับ สวัสดีจ้าพี่ติ๋มป้าสายทักทายป้าติ๋มสวัสดีครับผมไอซานทักทายน้องโซดาดีจ้าป้าติ๋มทักทายไปนะครับนี่ก่อนสั่งเพื่อนโจ๊กนี่น่าว่าไม่เปิดโคแล้วจะมีได้ไงถามได้ <laughs> เดี๋ยวพักว่าน้องออยดีจ้า ป้าติ๋มว่าคุณป้าดีค่ะอย่าพักว่าบ่บ้านสมอดำไม่ได้เปิดได้พัก ไลฟ์มีเลยบ้านสมอดำนะไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดโคนะจ๊ะ บ้านสมอดำนะ โอ้ยเปิดให้ซะบ่เหรอ เขาเปิดที่หลังเปิดยังไงเปิดไม่เป็น ช่างเพื่อนโจกนี่นะว่าจกแล้วมีแหงดีเพื่อนนี่นะไอ้ซาดว่า คุณพักดีจ้าปฏิมทักทาย ยายออนนี่ดีครับยายออนนี่ดีครับขอบคุณมากนะครับยายออนนี่ สวัสดีครับบาสุดคนรอยายออนนี่วันนี่น่าดีจ้าปฏิมทักทาย อย่ายิ้มอย่ายิ้มทักมาเลยอย่ายิ้มอย่ายิ้ม สอดจ๋าคนสวยอย่ายิ้ม เปิดทำแม่โซดาวะ ดีจ้าดีจ้าโสดคนสวยมื้อนี้จกเพื่อนนี่น่าคักๆไอ้ซานว่าป้าสอนดีจ้าโซดาว่า ยายออนนี่ดีจ้า ป้าติ๋มทักทายพี่ชานป้าสอนทักทาย เอาอีหยังโจกคือสิมีแห้งละเพื่อนชานนี่น่าว่า ทักบัดรวบเด้อสิบเก้าเด้อยายอ่อนว่าขอบคุณครับยายอ่อนโซดา ป้าสอนทักทายนะครับยายอ่อนสวัสดีครับผมไอ้ชานทักทายป้าสอนดีจ้า ป้าติ๋มทักทายนะครับยายออนนี่ให้หัวใจมานะครับขอบคุณมากครับพี่ออนนี่ป้าสอนทักทายคุณยายจ๋า พักทักทายนะครับป้าติ๋มป้าสอนทักทายป้าสอนสวัสดีครับผม ไอ้ซานทักทาย ป้าสอนจ้าพักทักทายป้าสอนยายออนนี่ดีจ้านี่นาทักทายยายออนนี่ดีจ้าโซดาทักทาย หนีก้อนนี่นาว่าพี่พักป้าสอนทักทายพี่นีน่าป้าสอนทักทายไปนะครับ ป้าสอนขยันจังไล่แทบทุกวันยายพักว่าป้าเข้าห้องเดี๋ยวรู้เพื่อนนี้นะไอ้ซานว่านะครับสวัสดีจ้าป้าสอน ฟ้าใสทักทายนะครับสู้ๆนะครับป้าสอนพักว่านะครับนี่น่าจัดการชัน ซอยพี่แน่โซดาว่านะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทักทายนะครับขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เพื่อนเข้ามาทักทายนะครับ ดูดีดีครับดูดีขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับพี่พักประสอนว่านะครับอ้อยประสอนทักทาย พักปะหาโจ๊กเฮาไอ้สันว่าดูดีดีครับพักทักทายนะครับสวัสดีจ้าดูดี ทักทายนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับจะเข้าเรื่องแล้วนะครับตอนนี้ สิบสองนาทีแล้วนะครับเว้าไหล เว้าไหลยายบักไม่นะครับเดี๋ยวพี่น้อง ที่รอฟังจะไม่ได้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้คือข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับที่ตัดอ้อยส่งโรงงานน้ำตาล นะครับ โดยจะได้เงินค่าช่วยเหลือปัจจัยการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม นะครับ ในวงเงิน แปดสิบห้า บาทต่อตันอ้อย ไม่เกินรายละ ห้าพัน ตันนะครับ และเงินช่วยเหลืออ้อยสดสำหรับพี่น้องที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ก็จะได้ เก้าสิบสอง บาทต่อตันอ้อยนะครับ ได้ทุกตันนะครับสำหรับอ้อยสดเพื่อจูงใจให้พี่น้องลดการเผาอ้อยนะครับ เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ที่นำมาแจ้งข่าวให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับ ฟังฟังประสอนว่าทำไมต้องหามุมเข้าครัวไปเลยตำรวจ ไหปลาร้าอยู่นั่น ฟังฟังครับไอ้ซานว่าปลูกอ้อยท่านบนนี่พี่โซ <laughs> ท่านอยู่ปีหน้าโซดาปีหน้าปีหน้าได้ปีหน้าได้ <laughs> โอ้ยน้องพักไอ้ซานว่าพักแล้วก็ยิ้มนะครับโซดาหวานอยู่แล้วไม่ต้องปลูกครับพี่โซดาขาอย่าพักว่าไข่หวานเหรออย่าพักไข่หวาน ปไหวจ้ามื้อนี้นี่ขอยกธงขาวเพื่อนชานมึนข้าวโพดพี่โซดาเอาไว้มื้อหน้านี่จะมาจัดการให้เด้อจ้านี่น่าว่ามีแต่หมู่เฮาพี่โซนในศาสตร์ว่านะครับแม่ติภาคโซดาว่าอ่านข่าวลงต่างหาก <laughs> ไอ้ศาสตร์ว่าป้าสอนครับปุรุกทักทายนี่นะโซดาทักทายจ้าพี่โซดาพักว่าหาแฟนไล่อ้อยแป๊บนะคะ <laughs> ชาวนาก็ฮิปเอาโลดหาเห็นอย่างแฟนไล่ไล่อ้อยคอยรักปุ๊กประสอดว่านะครับเอาหลายเพื่อนนี่นะหันดากมาไอ้ซานวะ <laughs> เลิบแล้วเด้อพี่ชนเปิดไว้เด้อจ้าบ่เป็นอย่างนี้นะบ่ต้องเปิดก็ได้บ่ได้เอาเวลาเด้อ <laughs> ไม่ได้เอาเวลานะจ๊ะไปบ้านอื่นก็ได้หรือไปไหนก็ได้จ้ะสวัสดีค่ะพี่บ่าวโซนสวัสดีจ้าอันจ๋าคนสวยน้องอันคนสวยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่สาวแฟนพี่โซนไงหวาน <laughs> โซดาหวานติโอ้ยหมดจักเด้อดิพักปะนี้หนีเถอะเฮาไอ้ซานว่าดีจ้าสอนอันไปนะครับเฮ้ยซานนี่นะว่าเลิฟเลิฟแล้วจ้าโซดาว่าขอบใจมากอันอันโซดาทักทายน้องอันดีจ้าปฏิมทักทายนะครับน้องอันดีจ้านี่นาทักทายนะครับเปิดรอเลยตีเพื่อนนี่นะไอ้ซันถามนะครับ ก็มามื้อนี้ก็อยากขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ซอยผลักดันให้บ่าวซนได้ผ่านมาถึงจุดนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขานอกที่ไม่ได้ทำ YouTube แล้วก็เพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันนะครับ ที่ช่วยผลักดันให้บ่าวซนผ่านนะครับ ผ่านกฎของ YouTube นะครับ ตอนนี้ก็มีโคโยตี้นะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ต่อไปก็รอพี่น้องนะครับ พี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ดีจ้าน้องนีน่าอันว่าเฮ้ยกล้าว่าน้องได้จังใดอ่านนีน่าน่ะแก่ก็เจ้าอีกเด้อ <laughs> จะบอกให้ อันคนงามสวัสดีครับไอ้สั้นว่าพี่สุรชาติตบมือครับขอบคุณนะครับนี่หน้าตาแดงกำใส่ไอ้ซ่านเลยนะครับดีจ้าโซดาอันว่านะครับอันอันประสบทักทายนะครับสวัสดีพี่ซานจ้าอันว่าสุรชาติสวัสดีครับประสอนทักทายไปนะครับดีใจนำเด้อพี่ชนขอบใจมากนี่หน้าขอบใจหลายๆอืดขอบใจเด้อที่ซอยพักดันขัดขืนพอเป็นพิธีหน่อยนะ <laughs> ไอ้ซ่านเหรอยินดีด้วยจ้าขอบใจมากจ้าสอนยามใดเฮาสิพานไปเรื่อยๆอันจ๋าไปเรื่อยๆทักปัดรวมเด้ออีกครั้งนะคะยายอ่อนว่าพูดแก่ทำไมแค่เกิดก่อนยายพักว่า <laughs> โอ้ลืมโอ้ยมันกระทบหลายคนตัวนี้โอ้ยลืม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 อีกนานจะอ่านสอนว่าบ่นานดอกบ่นานบ่โดนขอโทษจ้าพี่นีน่าอันว่า <laughs> อันจะบอกให้นะนี่ยายพักยายพักก็เกิดก่อนนะไม่ได้แก่แต่ว่าเกิดก่อนเกิดก่อนอัน โซดาก็เกิดก่อนอันไอชาญแก่กว่าอันเยอะ <laughs> แม่นบ่ลุงชาญฮะอย่าเยอะหลายเพื่อนนี่นะไอชาญว่านะครับใครยายพักแค่พี่ <laughs> แหละเนี่ยอยากเป็นพี่ดันบ้างบ่ดันบ้างก็ขออภัยเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะป้าอืดละวะบ่เป็นหยังเนาะมีเวลาก็เข้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้เข้าป้าแก่กว่าใช่ไหม <laughs> บอครับป้าติ๋มป้าติ๋มไม่ได้แก่กว่านะครับแต่ว่าป้าติ๋มอาวุโสกว่านะครับอาวุโสกว่าเพื่อนนะครับ บ่ได้ยอมแบบนั้นเพื่อนชานเฮ้ย <laughs> นี่น่าว่านะครับ อันก็ส่งสติกเกอร์มานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาทักทาย เท่าก็ยังสันละเพื่อนนี่นะ ขอบคุณทั้งคนที่ทักและคนที่แอบนะครับ คนที่แอบก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วย take care บ่าวซนที่ผ่านมานะครับบ่มีหยังจะตอบแทนนะครับ มีแต่คำขอบบคุณขอบอกขอบใจนะครับ ในน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อบ่าวซนโดยดีเสมอมานะครับสวัสดีครับพี่พักอันว่าพี่ซนสุดหล่อครับสวัสดีค่ะฟอลล่าฟอลล่าจ้าคนสวยสวัสดีจ้าขอบใจมากนะจ้าฟอลล่าคนสวยอ้าวคิดผู้เดียวดินี่ไอ้ซ่านวะ พี่อันค่ะฟอลล่าทักทายนะครับพี่ชาติค่ะสวัสดีค่ะฟอลล่าทักทายน้องอันจ้าพักว่านะครับเท่าก็เกิดรุ่นเจ้าอยู่เด้อซาน <laughs> นี่น่าว่าสวัสดีจ้าน้องพรคนสวยอันว่าป้าติ๋มสวัสดีค่ะพรทักทายนะครับ อันก็แอบนะครับตบมือให้ด้วยนะครับ ว่าคือฮู้ว่าแอบบาโซนคือเด้สวัสดีครับพี่ทิพย์ขอบคุณนะครับพี่ทิพย์ขอบคุณหลายๆนะครับพรจ้าพรสวัสดีครับผมไอ้ซานว่านะครับพี่นีน่าสวัสดีค่ะน้องพรทักทายนะครับพรพรประสอนทักทายประสอนกับแอบนะครับพี่ทิพย์สวัสดีค่ะน้องพรทักทายนะครับพี่ทิพย์ประสอนทักทายนะครับน้องพรดีจ้านีน่าทักทายสวัสดีโรวงนะครับพี่ทิพย์ทักทายไปนะครับประสอนสวัสดีค่ะน้องพรว่านะครับพี่ทิพย์ดีจ้านีน่าทักทายประสอนสวัสดีค่ะพรทักทายนีน่าดีจ้าพี่ทิพย์ทักทายนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับพี่น้องทุกนะครับดีครับยามแรงพี่ศักดาดีครับขอบคุณมากนะครับขันติเพื่อนนี่นะไอ้สั้นว่าพรดีค่ะทิพย์จ้า <laughs> ยายพักกว่าพี่ทิพย์สวัสดีครับผมไอ้ซานว่าสวัสดีจ้าคุณทิพย์อันทักทายพี่ทิพย์ไปนะครับพี่ศักดาสวัสดีครับน้องพรทักทายนะครับสวัสดีทุกคนเด้อจ้าคอยมือจ้าซ่อมมือถือก่อนจ้าเอามือถือตายติพี่ทิพย์ฟ้าเฝ้าซ่อมเด้อ พี่ทิพย์อย่าพักว่า อย่าพักทักทายไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ bao chon นะครับ ทำต่อไปนะครับเริ่มเริ่มให้พี่ชนเลยด้วยจ้าขอบใจมากน้องอันคนสวย แอบแอบสั่งไอ้ชาติเน่านี่นะวะ ยายรักสวัสดีจ้ายายรักรักยิ้มรักยิ้มคนสวย ขอบใจมากนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับถึงเวลาแล้วนะครับมาบโดนจะลงแล้วนะครับ แยกย้ายกันบ้านไปบ้านใหม่นะครับไปให้กำลังใจน้องๆที่ยังบ่ผ่านนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามามื้อนี้นะครับเข้ามาทักทายกันนะครับ บ่อยากพัดภาคหนาเวลาหักมาไหลบ่อยากไก่พี่น้องเวลานั้นหักไหลมานะครับไก่มือนี้มือใหม่สิมาหาคันแม่นชีว่ายังสิมันมาหาเจ้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีจ้าน้องรักอันว่าฮือเพื่อนนี่นะไอ้ซานว่าสวัสดีครับพี่ซูนลักกิมว่าป้าทำงานก็เด้อครับป้าติ๋มขอบคุณมากครับลงแล้วครับสวัสดีครับทุกคนรักว่านะครับ อันให้น้ำมานะครับขอบใจมากน้องอันยายอ่อนก็ให้สติกเกอร์มานะครับ ตานี่สวัสดีจ้าตานี่ขอบใจหลายๆเลยตานี่ พี่อันสวัสดีค่ะรักทักทายนะครับอ้าวสิลงละตีสิลงแล้วจ้าป้าจ๋า คุณยายสวัสดีครับน้องรักว่าคุณยายวันนี้ตานี่ทักทายนะครับรักสวัสดีน้องสาวไอ้สาว ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ท่านที่รับชมนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เน็ตบุดีพี่น้องเอ้ยไปแล้วเด้อสวัสดีครับ